ฝากกดหัวใจหน่อยหน่อยนะครับทิ้งห้าพันคนลงเหรอ โอ้โหพี่
หนึ่งล้านไลค์ต้องมาแล้ว
ไปงั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วไปไปไปอุ่นก๋วยเตี๋ยวเลย
อ่าใช่ใช่ใช่
ไปมามาเลยอุ่นก๋วยเตี๋ยวพี่พี่หิวไปเลยอุ่นก๋วยเตี๋ยว
จะได้พี่จะได้ไม่เสียเวลาดูบอล
เนาะ มา
ดูบอลกี่โมง
เนี่ยอุ่นก๋วยเตี๋ยวพี่ช่วยหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวพี่ฟังให้
ได้ไหมไม่ไม่ต้องถ่ายไอ้ไอ้นี่ก็พอไอ้นี่ขายแค่แบบไปอินเสิร์ตในเทปน้องขนมปังก็ได้
อ๋อได้
เทปที่แล้ว
ได้
มา นี่นะครับมา หินหินมันน้องเลย
นี่ไม่ได้ใส่ตู้เย็นนะคะ
ไม่ไม่ได้เอาใส่ตู้เย็นถ้าเอาใส่ตู้เย็นมันจะไอ้นี่ป่ะมันจะแข็งมันออก นี่นะครับเอาดู ทำเป็นไหมเนี่ย
นิดนึง ผักมันได้ไม่รู้กินไหม
นี่นะครับ ดูนะครับน้องเขาทำให้นะครับ
เนื้อ
เนื้อโอ้โหน่ากินมากแล้วอันนี้ไปซื้อในนั้นได้ ได้ปะ
อะ
ไปซื้อในร้านรถเยี่ยมได้ปะ
ไม่มี อันนี้สั่งมาแยกอันนี้เส้น
จริงไหมคุณแม่โทรมาบีบการลวกก๋วยเตี๋ยว
ถูกมาม่าบอกให้ทำแบบนี้แบบนี้นะซื้อผักอันนี้ไปใส่ด้วยนะอย่างนี้อย่างนี้บอกแม่แม่อร่อย
อ่าดูนะครับอ่าที่นะซื้อเลยปึ๊บได้ไหมพี่
ได้พี่
ต้องมีหม้อ
หม้อไม่มียังยังยังแข็งปะ
ไม่
อ่ะ
พี่เขา
เปิดสาขากรุงเทพ
ไปนะ กินทุกคนเลย
โอ้โหพกมาอย่างนั้นเลยเหรอ
ถุงขาดด้วยซ้
ไปอุดหนุนได้นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับร้านรสเยี่ยมถูกไหมครับเชียงรายนะครับเนื้อวัวรสเยี่ยมนะครับ
ผมก็สงสัย FC มามาพิมพ์รสเยี่ยมรสเยี่ยมอะไรรสเยี่ยม
ร้านน้องเขาพ่อ
อ๋อ นี่ครับ สี่พันแปดร้อยคน นี่
ช่วยไอ้นั่น
ฝั่งนี้ดีกว่า
ช่วยไอ้นี่ไหม ช่วยแกะไหม เอาป่ะ
ำไม่งั้น กี่อันเดียว
กี่อันเดียว อันนี้คืออะไรเอ็นเหรอ
ในนี้คือแบบมีไส้มีเนื้อ
มานะครับ พี่พี่เปิดเตานะครับสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับ เปิดไฟนะครับ เห็นเห็นเห็นมีดในนี่มันเป็นอะไรปะ
ใช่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 นี่นะครับ โอ้โห
อืมดู อืม ดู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  อืม
สามถุงไหม
เหรอพอไหมหรือว่าสองถุงก็พอปะ หรือสาม
สาม
ให้พี่ด้วยนะแต่กินไส้อันไหนคือไส้
มีหมดเลยทุกวัน
เอาเหรอเอารวม
สั่งแก๊ปมาส่งกทมกี่วัน โอ้โหถ้าสั่งแก๊ปเมื่อไหร่เลยพี่
เออทำไมหนูหนูไปไปขอสูตรพ่อมาเปิดเองดิทำธุรกิจต่อพ่อเนอะ
ใช่ใช่ใช่เอ้ย
เพราะอร่อยมากนะ
ใช่
เออ
อาจจะไม่ได้ถ้าเราทำ
ฝึกทำดีเนอะ
ใช่ใช่ใช่ต้องลองต้องลองผมว่า
อร่อยนะไม่เพราะว่ารสเยี่ยมแบบเป็นร้านที่อร่อยจริงเวลาผมไปเชียงรายอ่ะ
แต่พี่เคยไปกินแล้วนี่ใช่ไหม
เคยผมไปตลอดทุกครั้งถ้าเกิดไปเชียงรายนะครับผมจะแวะไปกินรสเยี่ยมตลอด
อืม เดี๋ยวรอละลายนะครับ
อืม
สี่พันเก้าสวัสดีครับ นั่งหิวไปด้วยกันนะครับ
สี่พันเก้าร้อยคนนะครับเปิดเตานะครับเปิดเตานะครับนี่นะครับ
นี่ โอ้
อุ้ยกระเด็น
นี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่แม่บ้านมาพรุ่งนี้
<laughs> เขาคิดว่าเช็ดเอง
แม่บ้านมา
เพราะแบบนี้เลยเลยมีปีเตอร์อะ
ไม่เช็ดให้ให้แม่บ้านมาพรุ่งนี้
แบบนี้เลยมีปีเตอร์
อะไรนะ
เพราะแบบนี้เลยมีปีเตอร์
อ๋อเราเป็นปีเตอร์อุ้ยอุ้ยโดนเอาหัวโดนอีกเอาตายแล้ว นะครับก๋วยเตี๋ยวน่ากินน่ากินแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเสื้อนะครับ มันเขียวที่อะไร พันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ hoodie นะครับ แอด Happy Boy Shop นะครับนี่นะครับเสื้อยืดหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับพี่ ขอดูผมมึงหน่อย
ใช่เดี๋ยวผมปักหมุด
เออได้ไหมนี่เนี่ย
ใช่ แล้วก็ปัก แบบนี้ โอเค
นี่นะครับ นะครับ สั่งมานะครับสั่งมานะครับไม่ได้สั่งก๋วยเตี๋ยวนะครับสั่งเสื้อนะครับ หัวเราะหัวเราะ
เอาขึ้นไปขายบนตึกโอ้โห ขายบนตึกเลยเหรอ ขายเสื้อหรือขายอะไรเนี่ยก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เออไม่ไม่แต่ว่าจริงๆอะ หนูแบบว่าน่าไปเรียนนะน่าทำเป็นนะสูตรพ่อเท่นะ
ใช่พี่เอานะ
เท่นะเฟี้ยวนะ
สานต่อแบบ
ถ้าพี่รู้สูตรพี่ขายเลยอะ กูจะดีด ใช่ไหมจะดีดป่ะ
ไม่
วันนี้กิน นะครับด้วยกันเลยเนาะ
เอาเลยเอาเจ้าไหน <laughs> มีสองมือ
ไม่จะปักปักปักหมุดให้
รอแป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึงนะครับ
ปักปักอยู่นู่นโทรศัพท์อยู่นู่น
อืม ไม่ได้กินด้วยกันนะลองนะ
ได้ครับ
โอ้
แล้วหนูมีเครื่องปรุงไหม
อืม
โอ้ยห้าพันสาม
ลืมเอามา
มีป่ะ เครื่องปรุงเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวกินไอ้นี่กันเลย เดี๋ยวเอา
ลืมเอามา
เอาพริกป่น
มาบอกห้ามลืมเครื่องปรุง
นู่นโทรศัพท์อยู่นู่น
เอาเหรอน้ำส้มเหรอ ลืมหมดอ่ะ
โอ้
เอามาม่าดูอ่ะดูป่ะมาม่าดูป่ะ
เวลาเล่น
มาม่าลูกสาวลืมเครื่องปรุง
ห้าพันสี่คนนี่น่าจะมีสักคนแหละ
โอ้ตีแล้วตีแล้วเห็นไหม
น่าจะมีสักคนแหละห้าพันสี่คนเนี่ย
มาม่าครับลูกสาวลืมเครื่องปรุงครับ
ลืมอ่ะ
ใช่ไหม แต่เส้นมีถูกป่ะ
นี่
อ่าดูนะครับนี่นะครับ รอนะครับ สั่งได้แต่ว่าสั่งไอ้นี่ก็ได้มั้งสั่งในเชียงรายใครอยู่เชียงรายสั่งได้ไหม
อ๋อถ้าใครอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ย
ใครอยู่ใกล้ๆสั่งได้มั้งใช่ไหม
ใส่ได้สั่งได้
เชียงราย
ใช่ไหมน้องสั่งได้
โอ้ห้าพันห้าโห
โอ้
จริงเหรอ
วันหลังไม่ขายเสื้อแล้วกูขายก๋วยเตี๋ยวด้วย
<laughs> ผมว่าทำก๋วยเตี๋ยวคนขึ้นเยอะเลย
เออ อืม อุ้ยลูกชิ้นน่ากินมาก
จริงนี่ดูป้าเลือก
โอ้ นี่ครับ
โอ้โหเนื้อ
เนื้อมาให้
โอ
เนื้อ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 
้เนื้อเน้น
เนื้อตุ๋นแบบติดมัน
เราจะไลฟ์จนกว่าแมนแมนยูมานะแมนยูมาผมจะเลิกไลฟ์นะ
ๆได้ครับ
นะครับดูนะครับ
มันมันร้อนกว่านี้แล้วปะมันไม่ร้อนเนี่ยเป็นเตาคีอยู่
พี่พิมพ์คือสุดแล้วหนู
เอาจริงเหรอ
อืม
เก้าสุด
พี่สุดเปล่า
ไม่
พี่คือสุดเปล่า
ไม่เก้าคือเยอะสุดเออ
จริงเหรอ อ๋อเหรอ
เป็นไรเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เก้าน่าจะเยอะสุด
จริงเหรอเก้า
ใช่
เยอะสุดเหรอ
ใช่รอบที่แล้วก็เปิดเก้า
เอามาพี่ ทำให้กันนะ
ที่แม่ทำอะ พี่คือเปิด พี่เขาบอก
พี่คือเปิดเหรอ่ะ
ใช่
พี่พี่คือ
ได้กินกี่โมง
<laughs> พี่คือเริ่มต้นเลยเปล่า
เอาเหรอพี่คือเริ่มต้นเลยเหรอ จริงเหรอไม่รู้อ่ะ
นี่ครับ
อืมน่ากินเนาะ
เกยกลิ่นกลิ่นหอมมากเลย
อืม
กลิ่นหอม
เนาะ
ใช่ใช่ใช่
อร่อยจริง
อันนี้อะไรอ่ะ
เส้นค่ะ
ๆเส้น
อ๋อ
แล้วหนูจะลวกเส้นเข้าไปในนี้เลยปะ
ใช่
โอ้ ลวกเป็นเฝอเลยทีนี้
ไม่ก็แบบว่าเอาถ้วยมาใช่ไหมแล้วก็ลวกเส้นแล้วก็ใส่ลวกเส้น
โหหนึ่งล้าน หนึ่งล้านใจแล้ว
หนึ่งล้านใจแล้วนะครับขอบคุณนะครับ
จริงเหรอ เก่งมาก
ไปสองล้าน <laughs> กดกันมืออีกอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวนี่
เอาถ้วยมา
นี่มันน้องเอาปะ
มามาห้ามด่าเลยนะหนูตั้งใจทำ
อ๋อน่าจะดูอยู่ห้าพันหกแล้ว ตอนนี้
อร่อยแน่นอนหมามาพูดจริง
ขึ้น พี่ๆอย่าลืมสั่งซื้อเสื้อนะครับฮูดราคาหนึ่งพันแปด
อย่าลืมนะครับเสื้อนะครับฮูดนะครับพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับเสื้อยืดหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับส่งฟรีนะจ๊ะพี่พี่
ครับ ใช่ครับสามร้อยตัวแรกนะครับฮูดนะครับ จัดส่งเลยนะครับ แล้วก็หลังจากสามร้อยตัวนะครับ ก็รอ ไม่เกินวันที่ยี่สิบ
ใช่ครับ
เดือนนี้
สามร้อยตัวแรกส่งภายในวันที่หกนะครับ
ใช่ครับ
หลังจากนั้นนะครับไม่เกินวันที่ยี่สิบเดือนนี้นะครับ
ใช่ครับ
เสื้อยืดเป็น pre-order นะครับมีทุกไซส์นะครับเสื้อยืดนะครับส่วน hoodie นะครับมี L เอ็กซ์ แอล
อืม
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นิกกี้ใส่ เอ็กซ์ แอล ผู้หญิงใส่
แม่
L ก็พอ
แม่น้องกายมา
เฮ้ยหนูแม่มา
เฮ้ย
แม่มาเนี่ย เอฟ ซี มา
แม่พิมพ์บอกว่าลืมเครื่องปรุงลูก
แม่มา
<laughs> ใช่
แม่มาแม่มา แม่ดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
แม่แม่มาแม่บอกลืมเครื่องปรุง
แม่ชื่ออะไร
แม่สวยมากอ่ะ
M M N P เหรอ
ใช่ใช่ชื่อชื่อแม่
ใช่ปะ ใช่ใช่ เอฟ ซี แท็กกันเต็มเลย
แม่น่ารักมากตอบ เอฟ ซี กับทุกคนเลยพี่เข้าไปแอบส่องแม่มา แม่เท่ด้วยกินไวน์ด้วยแม่เดิน้ปุ๊บกิน
โอ
ส่งมาเหรอ
ไวน์ ส่องมาแม่เดินปุ๊บกินไวน์ปั๊บแม่กินไวน์ดูอยู่ แม่กินไวน์
นี่นะครับ รอน้ำแข็งละลาย
อืมอยู่มา
นี่แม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 ่บอกมาดื่มกับแม่ไหม แม่บอกมาดื่มกับแม่ไหม แม่บอกมาดื่มกับแม่ไหมจริงๆ
จริงเหรอ
นี่
หนูแม่พิมพ์
นี่ไง นี่ไง ปักแม่เลย
ปักแม่เลยแม่มาดื่มมาดื่มกับแม่ไหมเนี่ย
อ๋อ
<laughs> ปักแม่เลย เดี๋ยวพี่ก็ขึ้นไป
มาม่าหนูตั้งใจทำมาก
ได้ได้ได้
ตั้งใจทำมากลืมเครื่องปรุง
พูดจังเลย
<laughs> แต่เยอะมาก โอ้ยห้าพันแปดแล้วพี่
ห้าพันแปดร้อยคนนะครับใครอยู่เชียงรายนะครับไปอุดหนุนน้องนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวรสเยี่ยมนะครับตรงหอนาฬิกานะครับ
อืม
เช้าๆก็เปิดแล้วผมเคยไป แต่มาม่าได้เปิดกี่โมง
มาเปิดกี่โมง
เดี๋ยวเรามามาต่อห้าพันเก้าแล้วครับ
ห้าพันเก้านะครับ โอ้โหดูดู
แม่มาม่าบอกว่ากินกันให้อร่อยนะ
ขอบคุณครับมาม่าครับ หรือใครนะครับอยากไปเกาหลีนะครับติดต่อมาม่าได้นะครับผมเห็นมาม่าสวยมากใช่ไหม
หกพันหกพัน
พา มาม่าพาคนไป
ทำศัลยกรรม
ทำศัลยกรรมที่เกาหลี
อ่าโอ้หกพันคนแล้ว
เอาละครับ
พี่วลิศปักอีกรอบนะ มันอยู่ในเมสเซจผมอะ
หกหกพันคนนะครับวันนี้นะครับนี่นะครับเสื้อนะครับ hoodie พันแปดร้อยเก้า สิบบาทนะครับส่งฟรีนะครับ
นี่ข้างหลังครับ
ส่วนเสื้อยืดอันนี้นะครับ หลอกหลอกเด็กมาช่วยขายนะครับหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ นี่
อะไรอ่ะ
มีตะเกียบไหม
ฮะ
ตะเกียบ
ตะเกียบหนูจะทำอะไรไอ้นี่เหรอ
อืมมันต้องใช้ตะเกียบ
ชิบคีบเหรอ
นี่ครับ หิวไว้ด้วยกันครับพี่พี่
ล้างก่อน
อืม
มานะครับเปิดเตานะครับ
ไม่
อีกจะไล่ถึงแมนยูมานะครับอีกห้านาทีเลิกนะครับ
อีกห้านาทีนะ
อีกห้านาทีเลิกนะครับ
มันอยู่มาแล้วเหรอ
แมนยูมาสองทุ่มครึ่งแล้ว FC ยังไม่ได้เห็นตอนตอน
เกลียดกิน
ตอนกินโอด ดูดูดูน้ำเดือดแล้ว
นี่นะครับ
ร้อนไหม
fc บอกว่าลวกเส้นแย่
เอาเหรออ๋อเส้นต้องลวกแยกเหรอ
ช้าเลย
ไม่ต้องเอาลงไปแล้วก็เอาใส่เอาลงไปแล้วก็เอาใส่แล้วเสร็จแล้วก็ตักทุกอย่างใส่
นี่
อ๋อ
ยังไงยังไงนะยังไงนะโชว์หน่อยดิยังไงนะ
ลวกเส้นแล้วก็ใส่ให้ครบทุก ลวกเส้นแล้วก็ใส่ให้ครบทุกอันเสร็จแล้วก็ตักอันนี้ใส่ใช่ไหม
โอเคงั้นเราเราจะไล่จนกว่า น้องขนมปัง
เออ
แล้วหนู
ทำให้มันเดือดเร็ว
ฮะ
ทำให้มันเดือด
หกพันหนึ่งแล้ว
แล้วไม่หนูเคยทำมาก่อนไหมหรือครั้งแรก
ทำมาก่อนปกติมาส่งมาก็ทำตลอด
เคยเคยช่วยพ่อขายปะ
อืม
เคยไปช่วยที่ที่ร้านขายปะ
เสิร์ฟเฉยๆ
ไปเสิร์ฟปะ
รับออเดอร์เฉยๆ
ไปเสิร์ฟปะ
รับออเดอร์ เฉยๆ
ไปเสิร์ฟปะ
รับออเดอร์ เฉยๆ
ไปเสิร์ฟปะ
รับออเดอร์
แล้วพอไปเชียงรายก็ไปอยู่ที่ร้านปะ จดปะ
ไม่จด
สมมติพี่เข้าไปปุ๊บรับปะ
ไม่รับ
แบบน้องพี่สั่งก๋วยเตี๋ยวหน่อยมารับหน่อยน้อง
ไม่เอา
อะ
ทำไม่เป็น
รับปะ
เสิร์ฟอย่างเดียว
เสิร์ฟแล้วคุยกับลูกค้าไหม
ไม่คุย
ยิ้มปะ
ไม่
อร่อยไหมคะสั่งมาลูกค้าไหม
ไม่
อยากรู้ว่าร้อนไม่ร้อนไหมล่ะมีวิธีการ test ดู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 ร้อนน้ำเดือดนะครับ
รอนะครับใกล้แล้ว
กำลังแล้วมาแล้ว
อืม
กระตุกมากพี่
มามาดูอยู่ไหมเนี่ย
เน็ต
กิเดส
เน็ตมันแดงเมื่อกี้เนี่ยมาแล้ว
กระตุกมากพี่
เน็ตมันแดงเมื่อกี้
ยังยังกระตุกปะ
น่าจะปกติแล้ว
ปกติแล้วครับ
มันน่าจะเปลี่ยนเน็ตพี่วะ
มาแล้ว
ใครบอกค้างไม่ค้างนะครับเดี๋ยวน้องกลับบ้าน บอกค้างค้างอะไรเดี๋ยวเสร็จแล้วเป็นส่งน้อง มีคนพิมพ์ค้าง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  ค้างป่ะ
เน็ตไม่ค้าง
หมายถึงเน็ตอะค้างป่ะ
อ๋อไม่ค้างแล้วไม่ค้างแล้ว
โอเค
ทำได้อะไรไหมอ่ะ
แม่เขาก็ดูอยู่กูก็เล่นไปเรื่อย
<laughs> เน็ตค้าง
ใส่ได้เลยปะ
อะไรนะ
ที่เราใส่ได้เลยปะ
มันมันต้องรอเดือดก่อนมาถึงจะใส่เส้นหรือใส่ได้เลย
ต้องให้เดือดครับ
แต่น่าอร่อยมากเลยอ่ะ
เส้นจะได้แบบไอ้นุ่มๆอะ
อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ ดูไส้ดูไส้ดูไส้ดูเปื่อยดูเปื่อยโอ้โหดูไส้ดูไส้
โอ้
ดูไส้ดูไส้ดูไส้โอ้โหดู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 โอ้โห
มีแต่คนเม้นได้รั่วแย่
ดูไส้ดูไส้ดูเปื่อยเนื้อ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 โอ้ย
อือหื อ
อยากซดน้ำจังเลยตอนนี้
ลอง
ฮะ ชิมไหมชิมน้ำไหมชิมหมดไหม ชิมเลย
อืม
ร้อนหรือเย็นอยู่
รอแล้ว
เหรอ
แต่เสร็จเลยก็ได้
อ่ะใส่เส้นเลย
ชิมชิม
นี่เส้นนะครับ
หนูล้างมือแล้วนะ
อร่อยไอ้หินซุปโคตรอร่อยเลย
จริงครับพี่
อืมอร่อยมาก อร่อยจังเลยอะ
เฮ้ย
ใส่แล้วเส้นไปแล้วครับอืม ลวก แป๊บเดียวเส้นอะ
อืม
อร่อยเนาะเอาแล้วนี่ที่เหลือเอากลับบ้านมาหรือว่าให้พี่
ให้เลย
โอเค ดีใจ
จะได้กินต่อ
พรุ่งนี้กินต่อ ตื่นมากินต่อพรุ่งนี้
แม่บอกให้รั่วแย่
อ้าวไม่บอกให้ลวกแยก
ไม่รู้หนูจะทำแบบนี้แหละมาม่า
เอ้ามามา
ปกติหนูกินหนูกินแบบนี้แหละ
เอ้า เอ้ามามา
เออคุณคุณว่ากินเส้นมันต้องแยกไหม
ใช่
ลวกน้ำเปล่าไหม
ใช่
ไม่รู้ขี้เกียจทำ
อ่าขี้เกียจมาม่า
เร็วเร็วรอบเร็วใจพี่ๆจะได้ดูกันไง
อ่าเร็ว อ่าโอเค
เออ
สูตรตามใจฉัน
แม่บอกให้ลวกเส้นแยก
อร่อยเหมือนกัน ได้แล้วมั้ง
มันจะมันจะมีกลิ่นนะมีกลิ่นเส้น
เอออร่อยเหมือนกันแหละมา ได้ยัง ได้แหละ ยู นั่นไปปะ
อืมไม่น้อยไม่น้อยไม่น้อยโอเค เอาอีกเอาอีกอืม
อ๋อมีกลิ่นแป้งอ่าไม่เป็นไรพี่
พี่ด้วย
ไม่ไหวแล้วกูหิวเลย
ดู
ใจเย็น
ดูท่าอร่อยจริง
อร่อยน้ำซุปอร่อยมากเลยอ่ะอืม
โห
อืมดู อืมอร่อยอ่ะ
เฮ้ยอย่าเถียงดิทายาทร้านเลยนะ เดี๋ยวสาขากรุงเทพก็ไม่นานหรอก
มาเปิด กรุงเทพดิเนาะอร่อยอ่ะ อืม กี่ถ้วยเนี่ย
ว้าว
วลิต ไอซ์
หนูใส่ไว้สี่ถ้วย
หิน หนู
ครบเลยหนูไม่กิน
ทำไมอ่ะ
กินมาแล้ว
พี่กินเกาเหลา
เอฟ ซี บอกว่าเส้นยังไม่สุกเลย
สุกแล้ว
มีวิธี
ชิมเลยสุกแล้ว
เนื้อพี่เนื้อแล้วก็เนื้อเนื้ออันนี้ มีวิธีเสร็จไวนี่
เออเนื้อสไลด์อ่ะอ๋อทีหลัง
นี่มีวิธี
ใช่ไหม
ที่หลังสุด
เสร็จไว อีกอันอีกอีกอ่า
อ๋อ โอเคโอเค
นี่วิธีเสร็จไว
โอเคโอเคโอเค
นี่วิธีเสร็จไว อืม
เอาเสร็จแล้วเหรอ แล้วเหรอ
เพิ่มมาแล้ว เดี๋ยวขอขอชิมเส้นหน่อย
<laughs> อันนี้มีคนหิว
สุกยังอ่ะ
ขอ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 ชิมขอพี่ขอชิมหน่อยไปหนูกินก่อนไปขอชิมขอชิมไม่ไหวละกูไม่ไหวละ
อะไรอ่ะ
นี่ร้านอะไรครับ
อ้าวมันไม่อร่อยอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเยี่ยมเชียงรายตรงหอนาฬิกานะครับนี่ลูกสาวเจ้าของร้านทำนะครับ
อ่า
ถ้ามันยังไม่อร่อยอ่ะ เส้นยังไม่สุกปะ
อร่อย
โอ้ย
หนึบอืมอร่อย
เส้นยังไม่สุกปะ
อร่อยมาก
เส้นเป็นไงพี่
เส้นยังไม่สุกปะ
หนึบหนึบ
<laughs>
เส้นสด นี่อร่อย อืมอร่อยเลยอ่ะ อืม
จริงเหรอ
แม่บอกผักอยู่ไหนไม่มีผักเลย
นี่ไงออกมาต้องรอแป๊บนึงสิ
อร่อยมาก อร่อยมากอร่อยมากดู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 ไม่ต้องปรุงเลยดูดูดู
นี่นี่นี่
เส้นกับไส้นะครับทางตรงไม่ต้องอ้อมนะครับ เปิดเปิดเปิดไฟนะครับสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มครับไป
อือหือ
อืม เฮ้ยอร่อยเส้นอร่อยมาก
มันยังไม่สุกเลยมั้ง
อร่อย
พี่ก็รีบเกินเส้นยังไม่สุก
ลองกินนะลองกินนะ
เนื้อเนื้อเนื้อ
เดี๋ยวเนื้อสไลด์ทีหลังครับพี่พี่
ดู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 อร่อยอร่อยเนื้อเนื้อเปื่อย
โอ้
เนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อยกับเส้นไป
โอเวอร์ไปหัวร้อน
ร้อน ร้อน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 
ร้อนร้อน ร้อนร้อน โอเค เฮ้ยอืม อร่อยเลยก็อร่อยอ่ะ
ลูกชิ้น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 
หมดหม้อแล้วครับ
หมดเส้นมาครับลูกชิ้นนะครับ
หมดหม้อแล้วครับ
ลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นนะครับดูนะครับลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวรสเยี่ยมเชียงรายนะครับ
แม่บอกค่อยๆกินสิ
ร้อนนะน่ะ
หืม
แม่บอกค่อยๆกิน
หืมโอ้
ร้อนร้อนร้อนโอ้ยน้ำเดือดแล้ว
อืม
อ่ะ
ใส่ใส่เส้นต่อเลยก็ได้
อืม
อืม
เป็นไงบ้าง
ขึ้น
ครับอร่อยพี่
อร่อยมาก
โอ้แสดงว่าเครื่องปรุงก็ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องแล้ว
แสดงว่าน้องเข้าใจน้องน้องหวังดีไงไม่ต้องปรุงไงอร่อยแบบไม่ต้องปรุง
นะครับก๋วยเตี๋ยวอร่อยแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากได้ก๋วยเตี๋ยวนะครับเสื้อตัวนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ hoodie นะครับ ส่งฟรีนะครับ at Happy Boy Shop นะครับแล้วก็เสื้อยืดนะครับใส่แล้วจะลวกก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากนะครับนี่นะครับหกร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ Demon Made นะครับ Made from Hell นะครับนี่นะจ๊ะ
Made from hell
พอนะมาดูจอแล้วนะ
อ่า
ยี่สิบเจ็ดนะครับ
ยี่สิบเจ็ดแล้วสามสามสามศูนย์ไป
อ๋อ
อร่อยอร่อยหนู อร่อยเลยอ่ะ จริงหนูลองชิมสักคำไหมล่ะ
ไม่เอา
ภูมิใจไม่ได้ทำอร่อยภูมิใจไปหรือไม่
ภูมิใจอยู่นิดนึง
อืม
<laughs> มันในถ้วยนี้ถ้วยเดียว
หนูกดปิดแก๊สป่ะ
เรา
ใช่น้ำหยุดแล้ว
โทษนะ
พัง ไปโดนตรงไหนเมื่อกี้
มันปิดอะ ไม่เป็นไร น้ำมันร้อนมันร้อนอยู่แล้ว
ร้อนอยู่ ไม่ได้ เออเนี่ย
เป็นแบบเนื้ออันนี้
เตาดับไปแล้วพี่พี่
ไปกินที่ร้านอร่อยกว่าเชื่อหนู
เออ อืม เป็นเนื้อแบบอาบความร้อน เนาะ อืมวันนี้มาดู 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 อืมวันนี้มาดู
อันนี้ต้องใส่แป๊บเดียวมันจะแข็งนะ
นี่เนี่ยใส่ไปแล้ว
ได้แล้ว
พอแล้วเก็บพี่เก็บไปกิน
อืมสุกไวฮะ
โอ๊ย
เราเปิดใหม่อีกรอบไหมพี่ตอง
ไม่เป็นไรได้ได้โอเคแล้ว ได้แล้วโอเคแล้วอืมโอเคแล้วนะ โอเค ได้นะครับ fc ขอกล้องหน้าหน่อยได้ไหมครับ น่ากินมากนะครับดูนะครับอือดูดู ให้น้องขึ้น
อืม
ได้นะครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวระหว่างเอ่อระหว่างดูบอลหรือว่ากินก๋วยเตี๋ยวกับทีมงานนะครับถ้าเกิดน้องปังเขาอยากไลฟ์ TikTok ก็ไปดูได้นะครับช่องเมลอนปังนะครับ ปิดท้ายนะครับอย่าลืมนะครับฝากเสื้อนะครับ fc ครับ hoodie นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับเสื้อยืดหกร้อยเก้าสิบนะจ๊ะน้องปังแล้วไลฟ์ TikTok ไหมวันนี้
ไม่หรอก
ไม่รู้นะครับโอเค ได้นะครับบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะจ๊ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะ บอลมาแล้วบอลมาแล้วบ๊ายบาย
มาแล้ว